ใช่ขนาดออกค่อยมันก็ยังพอเหลืองถ้าว่าออกแรงๆโดนแบบเต็มๆก็คงจะ ดีกว่านี้
สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานเข้แดงนะคะ มาลงพื้นที่กันอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ จะมาสอบถามความพึงพอใจว่าหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์เข้แดงไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ พี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ผมก็ชื่อไอ้สุรินทร์คนนอกนะครับ คือทำกระโพดมา3-4รุ่นเพิ่งทำอะครับ
แล้วหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไวซีนไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็โอเคครับก็ดีครับก็ลองเพิ่งลองใช้ดูครับแต่ก็ถือว่าก็โอเคดีฮะก็ถือว่าใช้ดีครับ
มันเป็นยังไงบ้างคะคือหญ้าไปแล้ว
ฉี ดหญ้าไปแล้วก็คือตามที่เห็นนั่นคือมันจะเหลือง
เริ่มเหลืองใช่ไหมคะ
เริ่มเหลือง3-4 วันก็เหลืองแล้วครับ ครับ
มันจะเริ่มแสดงอาการเร็วกว่าที่เคยใช้
ครับครับใช่ครับ
จะเริ่มจากการที่มันค่อยๆเหลืองแล้วก็
ค่อยๆเหลืองตายแล้วก็ตายไม่ตายมันก็คือมันก็ชะงักไป
ตาย ชะงักของมันไปแล้ว
ครับ เดี๋ยวข้าวโพดก็คุมฮะ
แล้วตัวเนี้ยค่ะพี่ หนึ่งกล่องประหยัดไปได้เยอะไหมคะ
ก็เยอะก็พอได้เหมือนกันครับ
เพราะว่ามันได้สองถัง
ได้สองถัง200 ลิตรนะครับ ครับ
ปกติที่เคยใช้เนี่ยหนึ่งขวดหนึ่งถังใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ แล้วผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยถ้าเต็ม10คะแนนพี่ให้กี่คะแนนดีคะ
ก็ ให้เต็ม10เลยครับ
ให้เต็ม10เลยก็คือพึงพอใจ
ครับใช่ครับ
ถ้ายังไงฝากพี่แนะนำบอกต่อผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้เกษตรกรได้ใช้กันต่อด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
มันก็เริ่มขาวแล้วใช่ไหมพี่
ครับก็ ใช้ดีอยู่ก็ถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวมันก็ค่อยๆฉีดเขามันค่อยออกไม่สะใจอ่ะ
มันฉีดแบบ
ใช่ใช่ขนาดออกค่อยมันก็ยังพอเหลืองถ้าว่าออกแรงๆโดนแบบเต็มๆก็คงจะ ดีกว่านี้
อืม
ว่าเขาผมก็ไม่ได้บอกเขาฉีดยาฆ่าหญ้าแบบคือแบบฉีดยาหนอนอ่ะคือพ่นแบบ
เขาฉีดเหมือนฉีดยาหนอนใช่ไหมนี่ขนาดฉีดยาเหมือนฉีดยาหนอน
ใช่ใช่พ่นไปเรื่อย